สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวแรดทองแล้วก็นกฟีนิกซ์ของลูกกิวผมนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย
โอเคครับ สวัสดีครับ เอ่อเดี๋ยววันนี้จะมา รีวิวค่าพลังนะครับ ตอนมี นกทองนะครับ แล้วก็แรด ซึ่งเมื่อวานผมอัดคลิปนกทองไปแล้ว แต่ว่าเกิดการผิดพลาดนิดหน่อย ครับ ก็ดูจากนี่ที่อัพนกทองไปแล้วนะครับ แล้วก็มีนกกลไก ซึ่งแต่ภาพตอนนี้มันจะขาด ขาดแรดตัวหนึ่งนะครับ ก็ซึ่งแรดเนี่ยเราได้ทำการเติมไปแล้ว ก็คือนี่เลย ครับผมเติมไป คาดว่าประมาณ ยี่สิบเก้า บาท หก ครั้งนะครับ แล้วก็เติมวังฟ้าประทานพร แปดสิบเก้า บาทอีก สอง ครั้งนะครับ ก็จะได้ แรดมา สี่สิบห้า เศษ แล้วเราก็ทำการแลกแรดอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ทองนะครับ
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับว่านี่คือการเติมที่ประหยัดงบที่สุดแล้วนะครับ ไปครับไปรับชมรีวิวกันต่อ
ก็จะได้มาอีก ห้าสิบห้า เศษ ซึ่ง ตอนนี้เราก็มี ครบแล้วนะครับ นี่แลกเลย ก็มีครบแล้ว ซึ่งตอนนี้พลังเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้าน นะครับ เราจะมาทำการเปิดสมุดภาพกัน จะดูว่า แรดเนี่ยมันจะได้ค่าสมุดภาพเท่าไหร่ อ่า นะครับ แรด เมื่อจบรอบที่หนึ่งทำ damage ใส่ศัตรูแถวหน้า สี่ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีคนบอกมาว่ามันแรงมากเลยนะครับ อื้อหือ บวก สิบ ล้านเลยนะครับ อ่า แล้วคราวนี้ เดี๋ยวเราจะลองเอานก นกกลไกนะครับ ไป รีบอร์น แล้วใส่เป็นแรดแทน อืม สัตว์เทพรีบอร์น นี่นะครับ อ้าว นกมันใส่อยู่ สงสัยต้อง เปลี่ยนออกก่อน อือหือ แรดเวลหนึ่งพลังให้เยอะกว่านกเวลหกสิบอีกนะครับ อ่า รีบอร์นเลย เนี่ยมาที่นี่ รีบอร์น อ่า ครับ ไปครับ อัพเลเวล เอาให้มันถึงเลเวลเก่าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่า ไม่ถึงเหมือนจะใช้เยอะกว่าเดิม อ่า นะครับ ก็ตอนนี้พลังขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า นะครับ ก็ตอนนี้พลังขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านกันแล้ว ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองไป ลงดันให้ดูสักดันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่า จะผ่านหรือเปล่านะ แต่ล่าสุดมันไม่ผ่านนะครับ เออ แรดมันจะออกตอนจบรอบที่หนึ่งนะครับ เอามา combo กับนกก็ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า แต่เดี๋ยวลองดู อือหือ ยี่สิบห้าล้าน แต่ก็ยังไม่ได้หวือหวามากนะครับ เพราะมันเป็นด่านหลังๆแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจทำให้ว่า มันไม่แรงขนาดนั้น อ่า นี่เป็นนก ห้าสิบล้านเลยนะครับ แล้วก็มีฮิวสามชั้นเลย นกค่อนข้างจะฮิวแรงอยู่นะครับ จะรอดหรือเปล่า โอ้โห ติดเป็นนกสองตัว เหมือนได้แรดมาเสริมทัพนี่ก็เหมือนจะ ทำให้ผ่านสามดาวได้ง่ายๆนะครับด่านนี้ อืม ซึ่งตอนนี้พลังก็ ขึ้นมาเป็น กี่ล้านอ่ะ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าทำนกแดง ขั้นสามดาวจะคุ้มกว่าหรือเปล่า แต่ก็ ประมาณนี้ครับ ก็พูดปิดคลิปหน่อยนะครับหัว
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ